สวัสดีครับ หลังจากโม้มาหลายคลิปนะครับ หลายคนอาจจะ อยากรู้แล้วว่า มาโม้ทำไมวะ มันก็ไม่ได้เก่งอะไร คนเขาจะสอนเขาต้องเอาเงินมาโชว์ก่อนสิเขาถึงจะสอน คนถึงอยากจะรู้อยากตามอยากจะตามต่อ ก็เลย <laughs> คลิปนี้ก็เลยอยากจะมาแชร์นะครับ ว่า เส้นทางสายโปรแกรมเมอร์ของผมเนี่ย ไม่รู้กี่ปีมาแล้วเนี่ยทำเล่นบ้างจริงจังบ้าง ลองไปทุกอย่างทุกอันทุกแนวนะครับ ตอนนี้ผมมีอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันบ้างนะครับ หลักๆเลยตอนนี้ก็มีรายได้อยู่ กับโปรแกรมตัวนี้นะครับ จะเปิดให้ดูเนาะ โปรแกรมตัวนี้เลย นี่ โปรแกรมตัวนี้นะครับ มันคือโปรแกรมอะไร เจ้ามือหวยรายย่อย <laughs> อันนี้เปิดขึ้นมานะครับ ทดลองใช้10ครั้งแล้ว อ๋อ ครั้งนี้ครั้งที่3เนาะ นี่นะครับ คือโปรแกรม ที่ ทำให้ผมอยู่รอดได้ในยุค ไม่รู้ใครครองเมืองนั่นแหละครับ ยิ่งมาเจอโควิดด้วยเนี่ย แล้วล่าสุดได้ยินข่าวว่าวันนี้นะครับ หวยเลื่อนออกอีกนะครับ เดือนเมษายนนี่หวยไม่ออกแล้วนะครับ แล้วมันเกี่ยวอะไรวะ คือมันจะหยุดงานกันทุกหย่อมย่าแบบนี้ นี่ตลาดนัดวันนี้วันพุธต้องมีตลาดนัดอยู่บ้านนะครับ ไม่มีตลาดนัดแล้วครับตอนนี้ โอ้โห แล้วอย่างนี้ โอ้มันตายหมดนะครับ มันตายหมด ก็ให้มันรันบ้าง ไอ้ที่มัน ต้องกินต้องใช้ก็ให้มันรันระบบต่อไป มีมาตรการป้องกันอะไรยังไงก็ว่ากันไป ไม่ใช่มาห้ามกันหมดทุกอย่างแบบนี้ นั่นเข้าการเมืองผมก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ว่าแล้วมันก็จี๊ด ขอให้ผ่านไปด้วยดีในเร็ววันนะครับ เป็นกำลังใจให้ ทุกคนนะครับ สู้ต่อไป แรกเริ่มเดิมทีนะครับ โปรแกรมตัวนี้ อันนี้พัฒนาจาก VB6 นะครับ ดูสัญลักษณ์ตรงนี้ก็ได้ ผมยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นรูปอะไรที่มันเท่ๆเลยนะครับ ก็ยังเป็นสัญลักษณ์ VB6 อยู่เลยนะครับ <laughs> แรกเริ่มเดิมที ก็มี คนจ้างนะครับ ให้เขียน เอาที่มันบันทึกได้รวมยอดได้เนี่ย ตัดเก็บตัดส่งได้นะครับ พอแล้ว นี่นั่นครับ หลังๆมาก็จะมีเพิ่มนู่นเพิ่มนี่ขึ้นมาเรื่อยๆ ตั้งแต่ 2010 2012 อะไรนั่นมานะครับ พัฒนามาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ นี่ ก็เป็นเวอร์ชั่นที่โอเคนะครับ เอาไว้ รวมยอด เวลาพิมพ์มันจะมีเสียงเนาะ ถ้าปิดเสียงอ่ะ มัน ก็จะไม่มีเสียงอีก <laughs> ก็พูดถูกแล้ว ปิดเสียงก็ไม่มีเสียง ก็ มีคนสมัครมาใช้อยู่นะครับ ก็ไม่ได้เยอะมากมาย มันก็พอได้ค่าน้ำค่าไฟค่าเน็ต ตอนนี้ ก็มีแอบคิดในใจบ้าง เอ๊ะ ที่เราเขียนโปรแกรมนี่มัน ผิดศีลหรือเปล่าวะ สนับสนุนให้คนเล่นหวยหรือเปล่า ก็ไม่นะ <laughs> มันต้องเจ้ามือหวยสิ เป็นคนสนับสนุน แต่เราเป็นคนไปสนับสนุนเจ้ามือหวยอีกทีนึง <laughs> คิดไปก็ <laughs> มันก็ไม่รอดนะครับ เหมือนคนอ่ะ เหมือนโรงงานทำไพ่ ทำไฮโลออกมาใช่ไหม โรงงานผิดไหม ก็ไม่ผิดนะ ถ้าเจ้ามือเขาไม่มาซื้อแล้วก็ไป ชวนกันเล่น เนี่ย แต่ถ้าเราไม่ผลิตเนี่ย เขาก็ไปเอาเจ้าอื่นอยู่ดี มันก็เป็นอย่างนี้นะครับ <laughs> ผมมาโชว์อย่างนี้ จะโดนข้อหาอะไรไหมเนี่ย หลังจากพัฒนาตัวนี้เป็นเวอร์ชั่นที่ใช้กับคอมพิวเตอร์เนาะ หลังๆมาเน็ตเริ่มแรงเนาะ ก็มาพัฒนาเป็น ตัว ออนไลน์ นะครับ 127 ตัวออนไลน์นี่ ก็สามารถใช้งานผ่าน เว็บเบราว์เซอร์ที่ไหนก็ได้นะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นการต่อยอดจากที่ลูกค้านะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เหมือนผมทำฟรีด้วยนะ โปรแกรมเนี้ย คือทำไปทำไป เอาพี่ครับ เอาโน่น เอานี่ อันนั้น อันนี้ สรุปไม่จ่ายตังค์ ก็ประมาณนั้นนะครับ <laughs> แล้วผมก็เอ๊ะ มันมีคนมาให้เราเขียน มันก็ต้อง เอ๊ะ ลองมาปัดฝุ่นเอาใหม่ดูสิ ทำระบบล็อกอินให้มัน ให้คนสมัครใช้งานดูสิ จะมีคนใช้ไหมวะ อะไรเงี้ยครับ ก็มาพัฒนา จากที่ไม่ได้เงินกับค่าเขียนโปรแกรม ก็มาได้เงินค่าโปรแกรมในทีหลังในที่สุดนะครับ หลังจากโปรแกรมตัวออฟไลน์ เขาเรียกออฟไลน์นะ ที่ติดตั้งกับคอม แล้วก็ไม่ต้องต่อเน็ตตลอดเนี่ย ก็มาพัฒนาเป็นตัวออนไลน์นะครับ ออนไลน์ก็สามารถใช้ที่ไหนก็ได้ ก็ง่ายๆเหมือนเดิมนะครับ ผมเป็นคนไม่ชอบอะไรที่มันเยอะๆ คือทำอะไรให้มันง่ายง่ายที่สุด ผมก็ เอาตัวเองนี่แหละเทียบถ้าเราเป็นคนใช้เรา ทำอะไรวะ ก็เอาให้มันหน้าเดียวจบง่ายๆบางทีก็ ลูกค้าก็ มีส่วนนะครับว่าเพิ่มตรงนั้นตรงนี้ให้หน่อย มีพิเศษมีแทงเร็วอะไรเข้ามา พวกนี้นะครับ อันนี้ก็เป็น มา เป็นอะไรล่ะ เหมือนเป็น โปรแกรม ของผมเองนะครับ เป็นอะไรที่ เป็นรายได้หลักอยู่ในตอนนี้นะครับ ก็หวังว่า ตำรวจมาเจอจะไม่มาไล่จับผมเนาะ ผมไม่ผิดนะ ผมทำให้ เขาเฉยๆ ไม่ได้ความผิดซึ่งหน้านะ เจ้ามือหวยนู่นนะครับที่ผิด <laughs> พูดไป คว้างเครื่องงูก็ไม่พ้นคอตัวเองอยู่ดีอ่ะ ก็ไม่รู้นะครับจับพลัดจับถูมายังไง หลังจากเรียนจบมา ก็ไปอยู่เอาท์ซอร์สเขาก็ให้เขียนโปรแกรมคำนวณหวยนะ วันที่ 16 มันออกอะไรมากก็รวมมาเลขนี้ออกเท่านั้นเลขนั้นออกนี้ จับมาเป็นคู่เป็นชุดปุ๊บ ขึ้น อะไรล่ะไม่รู้ค่า เลขคู่เลขคี่อะไรไม่รู้นะครับ จนต่อไปต่อมาไม่รู้ใคร คงจะไปเห็นโปรแกรมนั้นแหละก็เลยอยากจะให้เขียนโปรแกรมนี้ โปรแกรมเจ้ามือหวยรายย่อยขึ้นมา มันก็ สืบเนื่องต่อยอดมาอย่างนี้นะครับ ที่จริงอ่ะ ทุกๆโปรเจกต์อ่ะมัน มีคุณค่าของมันอยู่แล้วนะครับก็เหมือนทุกๆคนนั่นแหละไม่ต้องเก่งเหมือนกันไม่ต้องไปปังหรอก ไอ้โปรแกรมพวกนี้ โปรแกรมขายเนี่ยครับ โปรแกรมโพสเนี่ยมันเยอะมาก เนี่ยโปรแกรมระบบ ขายของอะไรพวกนี้นะมันเยอะมากเยอะจริงๆนะครับถ้าเราจะไปทำแข่งเขาเนี่ย ดูสิ เราจะอะไรไปสู้เขาเขาเป็นระดับ องค์กรแล้วอ่ะ เราก็ต้องหาโปรเจกต์เล็กๆในเมื่อมีคนทำมันก็ต้องมีคนใช้ ใช่ไหมครับอาจจะเป็นกลุ่มไม่เยอะมาก เหมือนเขาเลี้ยงหมากันทั่วประเทศ เราลองเลี้ยง อะไรที่มันแปลกๆแหวกแนวหน่อยนึงนะครับ เขาเลี้ยงหมาเราก็เลี้ยง เลี้ยงเป็ดก็ได้ปะ โปรแกรมเลี้ยงเป็ดคนอาจจะมีสักพันคนก็ได้ ระบบเลี้ยงเป็ดระบบเลี้ยงเป็ดไข่ ก็ว่ากันไป อันนี้แค่ยกตัวอย่างนะครับ ก็เราก็มาปัดฝุ่นโปรเจกต์เก่าๆเรานี่แหละ อะไรที่มันใกล้ๆตัวนะครับ ระบบอะไรล่ะที่มันต้องอะไรซ้ำๆแล้วคน ก็ทำเล่นๆไว้นะครับเดี๋ยววันหนึ่ง เรามาปัดฝุ่นพัฒนามัน มันก็จะเป็น เหมือนเป็นสมบัติ ทรัพย์สินของเรานั่นเองนะครับ ส่วนอื่นๆโปรแกรมอื่นก็ไม่มีนะครับ อย่างตัวเนี้ย Code Father ผมเนี่ย ตอนเขียนนี่โหสวยหรู โอ้โหคนเขียนโค้ดเยอะขนาดนี้ เราก็ต้องได้บ้างแล้ววะอันนี้อะไร เดือนละคนยังไม่มีเลยนะครับ โปรแกรมเทพขนาดนี้แต่ก็มีคนทำขึ้นมาใหม่ <laughs> ผมก็เอาโปรแกรมผมเนี่ยแหละไป สร้าง ไอ้หน้าพวกเนี้ย ก็สร้างมาจากโปรแกรม Code Father นี่แหละ ทำไมจะต้องไปนั่งคีย์ใหม่ให้มันวุ่นวายนี่ก็สร้างมาจากหน้า มาจากเนี้ย เอาเวลาไป จัดการโค้ดด้านอื่นดีกว่า ไอ้หน้าพวกนิ่งๆเพิ่มลบแก้ไขเอาโปรแกรมสร้างให้ ผมก็สร้างจริงๆนะครับแล้วผมก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรมันด้วยเนี่ย ก็ยังอยู่เหมือนเดิมเลยสีอะไรก็ช่างมัน ไม่ซีเรียส มันทำงานได้ก็โอเคแล้วประมาณนั้นนะครับ เอาง่ายเอาเบาไม่ต้องกราฟิกเยอะ เพราะว่าผมก็ด้านกราฟิกผมก็ไม่ได้จริงๆด้วย <laughs> โอ้โห ก็โปรแกรมนี้ ก็ใช้ดีอยู่นะครับหลายคนก็ไม่รู้ว่าได้ลองใช้กันดูหรือยัง ดูง่ายๆโค้ดก็ดูง่ายๆนะครับ ก็ฝากลองโหลดไป เล่นกันดูนะครับ โหลดใช้ฟรีครับผม คือโอกาสโปรโมทโปรแกรมตัวเองซะงั้น ก็มีอยู่นี่แหละหลักๆก็โปรแกรมเจ้ามือหวยรายย่อยนะครับที่เป็น ช่องทางหลัก ที่ผมยัง เอาตัวรอด มาได้ใน ขณะนี้นะครับ แล้วก็หวังว่า จะต่อไปนะครับดูนะครับโปรแกรมเจ้ามือหวยเยอะมากนะครับ โปรแกรมเจ้ามือหวยครับ ดูอีกครับ นี่ เว็บนี้เขาก็ดังเหมือนกันนะ แต่เหมือนจะเป็นซื้อขาดนี่ แกมเยอะแยะมากมายนะครับ ของเขาก็ดังๆกันทั้งนั้น ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราอาจจะไม่ดัง แต่เราก็ พออยู่ได้ก็เอานะครับ ไม่ต้องหวังว่าจะเป็นที่หนึ่งอะไรมาก เราก็ไม่ต้องคิดไม่ต้องเครียดมากนะครับ มีบ้างไม่มีบ้าง ก็เป็นสีสันของชีวิตเนาะ จะไปเยอะจะไปแข่งกับเขาทำไมมากมาย มีเงินล้านเราจะไปทำอะไร มีเงินล้านเราก็อยากจะได้เงิน2ล้าน3ล้าน สุดท้ายก็ไม่สิ้นสุดสักที ถ้ามีเงินล้านแล้วก็เราก็ มีเงิน100,000เราก็รักษายอด ทำให้มันดีๆ มีอะไรก็คุยแบบให้ลูกค้าประทับใจนะครับ อ๋อเดี๋ยวดูให้ครับ อ๋อมันเป็นอันนี้เป็นอันนั้นนะครับ ต้องทำอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ รักษาลูกค้าเก่าให้มันได้นะครับ เดี๋ยวเขาก็ปากต่อปากบอกกันไปเองนะครับ จะไปเสียเงินโฆษณาโปรโมทก็ กระไรอยู่ เพราะเราก็ลงทุนครั้งเดียว เขียนโค้ดครั้งเดียวนะครับ ปรับเปลี่ยนบ้างก็ไม่ได้อะไรมาก แต่ VB6 นี้ผมลืมโค้ดหมดแล้วนะ ถ้าจะให้ไปรื้อดูนี่ ไม่รู้อะไรตรงไหนยังไงแล้วนะครับ <laughs> ผมก็ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ หวังว่า หลายๆคนจะได้ไอเดีย คือการรับจ้างเขาเราก็ได้จริงนะครับ ถ้าโปรเจกต์ใหญ่ภาระมันก็เยอะขึ้นมา เราก็ควรจะหาอะไรที่เป็นของเราเป็นทรัพย์สินของเรานะครับ ให้เจอนะครับ ผมเชื่อว่าหลายคนก็คงมี ชะตาพาไปอยู่แล้วแหละ อย่างผมก็ไม่คิดว่าผมจะได้มา หารายได้กับไอ้พวก หวยอะไรพวกนี้หรอกนะครับ ในใจนี่ก็ยัง แย้งกันอยู่ เอ๊ะ ใช่เหรอวะ ก็กลัวบาปกลัวอะไรอยู่นะครับ <laughs> แต่ก็แบ่งตังทำบุญบ้าง ช่วงนี้ก็อายุเยอะหน่อย ก็เริ่มจะบ้าๆทำบุญหน่อยนึงนะครับ โอนแหลกนะครับ ใครลำบากโอนแหลกนะครับ แต่ไม่เกิน 20 นะครับ น้องๆหนูๆ ไม่มีตังกินข้าว ทักมาเลยนะครับ แต่บอกไว้ก่อนว่าไม่เกิน 20 นะครับ ไม่ใช่อายุนะครับ 20 บาทนะครับ ผมโอนให้ 20 บาททันทีเลยนะครับ โดยเฉพาะพวกแชร์บุญแบ่งบุญทำบุญอะไรเงี้ย ช่วงนี้กำลัง ไม่เรียกว่าบ้านะครับก็สะสมนะครับก็มองเห็นแล้วว่าอนาคตมันเป็นยังไงสังขารก็เริ่มร่วงโรย สุดท้าย ทรัพย์ที่มีค่าที่สุดก็คงจะหนีไม่พ้นบุญบาปที่เราสร้างไว้เนาะ มาเข้าธรรมะได้ยังไงเนี่ย ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์อยู่บ้างนะครับ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ